ก็คือนี่ไงก็เป็นสิ่งที่ วันนี้หรือเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับผู้ว่าแบงค์ชาติออกมาส่งสัญญาณแล้วนะอาจารย์สุรชัยอาจารย์รักษ์ว่า ยอมรับว่าไอ้กองไอ้พรกซอฟต์โลน500,000 ล้านเนี่ยมันไม่ไปถึงไหนนะผมเข้าใจว่าคงสรุปยอดเมื่อวันที่
ครับ อืม
22 ที่ผ่านมาเพราะว่าระยะเวลาของไอ้กองทุนไอ้ซอฟต์โลน500,000 ล้านเนี่ยมันเริ่มต้นกันมาเมื่อเดือนเมษายน 23 เมษายนแล้วเพิ่งจบลงไปเมื่อวันที่ 22 ตุลา
6เดือน
ระยะเวลา 6 เดือนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วสรุปแล้วเนี่ยอันนี้ออกมาจากปากของผู้ว่าท่านปัจจุบันนะว่า
ครับ
อนุมัติคือใช้วงเงินไปแค่ 120,000 ล้าน เพราะฉะนั้นท่านเลยส่งสัญญาณว่าคงจะต้องขอออกพรกใหม่
ใช่
เพื่อเข้าใจว่าแก้ไขสาระของพรกฉบับเดิม
อืม
เพราะว่าอย่างที่อาจารย์รักษ์กับอาจารย์สุรชัยพูด มาตลอดว่ามันไปล็อกตัวเองนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดจนกระทั่งมันไปไม่ได้มันไม่สามารถจะปล่อยได้ไม่มีความคล่องตัวในการปล่อย
ครับ
คุณ เศรษฐพุทธออกมาส่งสัญญาณแล้วก็คงจะรอเร็วๆนี้คงจะเข้าสภาแล้วก็รีบชงออกมาเป็นพรกฉบับใหม่แล้วก็ยก
คือพรก
ฉบับเดิม
ตัวนี้เขาเขียนว่า6 เดือนก็จริงแต่เขาก็ให้อำนาจในการขยายเวลานะครับ
ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ผมจะจำไม่ผิดเนี่ย ผู้ว่าการหรือว่าทางแบงก์ชาติเคยประกาศแล้วว่าจะขยายเวลาไปอีก6 เดือน
ครับ
นะครับเพียงแต่ว่าการขยายเวลาไป6 เดือนเนี่ยมันอาจจะแทบจะไม่มีประโยชน์
ไม่มีประโยชน์ถ้าไม่ได้เปลี่ยนเงื่อนไข
เพราะว่าปล่อยต่อไม่ได้หรือว่า
ใช่
มันก็คาอยู่ 120,000 ล้าน
ครับ ครับ
ที่เราฟังตัวเลขนี้มานานแล้ว
ใช่ 120,000
<laughs>
นี่มันก็มี 2
ล้านครับ
ไม่กระดิกไปไหนเลย
วิธีอาจารย์
ไม่กระดิกไปไหนเลยอ่าฮะ
ก็คือกลับไปครมกลับไปสภาเพื่อแก้พรก
ครับ
หรือออกพรกตัวใหม่ไปเลย
ออกพรกตัวใหม่แล้วก็ยกเลิกพรกเดิม
อันนี้ผมเลยคิดว่าเขาเลือกแบบหลังเพราะว่า
อ่าฮะ ครับ
ไปแก้เนี่ยมันคงยุ่ง
ใช่
อืม
ใช่คือออกพรกใหม่ไปยกเลิกพรกเก่าเนี่ยน่าจะง่ายที่สุด
อันนี้ก็
ครับ
ประเด็นคำถามคือเป็นวิธีการที่น่าจะดีที่สุดและเร็วที่สุด
ครับ อ่าฮะ
แต่มีคำถามตามมาด้วยนะครับพี่บ๊วยอาจารย์
ครับ อ่า
คือเนี่ยไอ้ของใหม่ที่จะแก้เนี่ยแน่ใจว่าจะไม่แป๊กอยู่หรอ
<chuckles>
<laughs>
น่าคิดนะ
ครับ
ครับเออ
ถ้าเกิดโอ้ออกเป็นพรกแล้วมันเกิด
ใช่
เออ
รอบครอบอีกหรือว่ามันไม่ cover
ครับ เออการเป็นพรกมันต้องมาเร็วเคลมเร็วใช่ไหมไม่ใช่ออกเป็นพรกแต่มาโอ้โหกว่าจะเคลมกว่าจะทำนู่นทำนี่อื่นอาจเป็นเรือเกลือ
ในวงการ SME เนี่ยนะฮะอาจารย์
นะฮะ ครับ
ในวงการ
เออ
SME และวงการแบงก์ ที่พูดถึงตอนนี้เนี่ย
ครับ
เขาบอกว่าไอ้สเปคตามพรก ฉบับแรก 500,000 ล้านเนี่ย
อืม
ที่ปล่อยไปได้ 120,000 ล้านเนี่ยซึ่งมาจากแบงก์แต่ละแบงก์คัดกรอง
ครับ
สเปคนี้มันหมดไปแล้ว
อืม
คือ D1 ประเภทหนึ่งเนี่ยมันหมดไปแล้ว
ครับ
<chuckles>
เออ
แล้วมันก็แม็กซิมัมทำได้เท่านี้
ครับ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะที่เหลืออีก 380,000 ล้านเนี่ยอาจารย์
อืม
คือปัญหาคือมันจะผ่อนสเปคลงมายังไงให้ลงไปช่วย
ใช่ใช่
อืม
คนตัวเล็กจริง
ใช่
ใช่
ๆซึ่งเป็นห่วงคือเดี๋ยวออกไปเป็นพรกอีกแล้วลืมห้อยท้ายข้อสุดท้ายอย่างที่อาจารย์อารักษ์เคยแนะนำนะ
อ่าฮะ
ครับ
ครับ
ว่าจะปรับเปลี่ยนแก้ไขปรับปรุงก็ขอให้ไปเป็นอำนาจผู้ว่าเนี่ย
ก็ มอบอำนาจปรับเปลี่ยน อืม
เราก็เป็นห่วงเดี๋ยวรอบ
<laughs> อ่า ฮะ
ก็ติดลบ
ครับ และไม่ต้องไปติดดอกจันอะไรให้มันมากมาย
ใช่ครับ
อ่าฮะครับ
จริงๆจริงๆการกำหนดนะครับถ้ามันเป็นพรกที่ดีเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องกำหนดให้ค่อนข้างจะ flexible นิดหนึ่งนะครับ
ใช่ให้มัน
ใช่ใช่
แน่นอนว่าประเภทของคนที่ได้รับจริงๆเนี่ยมันก็ต้องมีอะไรอ่ะเผื่อเอาไว้ให้บ้างให้ครอบคลุมถึงคนที่ในเวลานั้นเนี่ยอาจจะยังไม่เดือดร้อนแต่
ครับ
ครับ
ว่าพอเวลาเนิ่นนานไปแล้วเนี่ยเขาเกิดเดือดร้อนอย่างเงี้ยนะครับก็คือธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ยเพราะว่าอย่าลืมพอ
อืม ครับ
ใช่
ท่องเที่ยวมีโรงแรมมีอะไรเนี่ยพวกทำมาค้าขายกับโรงแรมซัพพลายเออร์ก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเขาก็จะรับผลกระทบไปด้วยอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเอามาที่
อืม ครับ เออนี่อาจารย์พูดถึงโรงแรมผมแฉลบไปภูเก็ตนิดหนึ่งที่เพิ่งจบไปเนี่ยครมสัญจรไปที่ภูเก็ตเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
มีพรรคพวกที่ไปเปิดห้องเช็คอินในช่วงครมสัญจรเนี่ย
ครับ
ที่โรงแรมระดับหรูมากเนี่ยนะครับห้องสวีทนะอาจารย์
อืม
เออ ผมได้ยินผมช็อกอะห้องสวีทโรงแรม
ครับ
chain ต่างประเทศในระดับ6 ดาวเนี่ย
อืม
คืนหนึ่งไม่ถึงพันนะอาจารย์
ฮะ <chuckles> จริง
อุ้ย
คืนหนึ่งไม่ถึงพัน
เหรอครับ <laughs>
ฟังผิดหรือเปล่า
ไม่
เออ
ผิดเลย
เฉพาะค่าไฟเปล่า
เนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่งงกับตัวเลขราคาเขาบอกว่าเฮ้ย
<chuckles>
เขาขอจ่ายตามสิทธิ์ของความเป็นข้าราชการก็แล้วกัน
อืม ครับ
อ้าวเหรอ
ไม่ถึงพันอ่ะ
อ๋อ
อ้าวอย่างนี้ถ้าไม่ต้องใช้โครงการที่อาจารย์อารักษ์ชอบเลยเที่ยวด้วยกันน่ะ
เออห้องสวีท นั่นน่ะสิ
<chuckles> เที่ยวด้วยกันเที่ยวด้วยกัน
แล้ว ผมงงมากเลยเฮ้ยไม่ถึงพันอ่ะโรงแรมแถวบางแสนแถวแถวพัทยาแพงกว่า
อืม ครับ
ซึ่งมันเป็นอะไรที่ช็อกมากอ่ะอ่า
อืม
อันนี้แค่นี้
ปกติ เนี่ยต้องเกือบหมื่นอ่ะแต่ตอนเนี้ยไม่ถึงพันโอ้โห
ครับ โอ้ถ้าเป็นโรงแรม6ดาวที่ภูเก็ตผมว่าหลายหมื่นครับ
งงมาก ฮะ
<chuckles> ถ้าเป็นห้องสวีทนะครับครับหลายหมื่นหลายหมื่นเพราะว่าผมได้รับแคมเปญมาเนี่ยจากคืนละ30,000ครับนะครับคืนละ 30,000นะฮะเป็นห้องสวีทรวมอาหารอะไรคืนละ30,000เหลือคืนละ6,000อย่างเนี้ยมี
เนี่ยเขาเป็น เออ ครับ เออ ครับเอออันนี้ไม่ถึงพัน
ครับเขาส่งมาเหลือคืน ครับแต่คืนละ6,000ก็ถือว่าแพงก็ยังแพงอยู่
ครับ เออ
<laughs>
<laughs> นี่งงมากที่
ครับ อืม
เป็นส่วนหนึ่งของคนที่เป็นไปร่วมประชุมครมที่ภูเก็ต
ครับ ครับ เนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพรกที่ออกมาเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยต้องมอบอำนาจให้คณะกรรมการก็ได้คือถ้าคุณไม่มั่นใจบุคคลนะเช่นว่ากลัวจะใช้อำนาจในทางมิชอบเนี่ย
อืม ครับ อืม
abuse authority เนี่ยนะครับก็
ครับ เออ
ไม่ต้องมอบให้บุคคลก็มอบให้คณะหรือกลุ่มบุคคลเช่นคณะกรรมการแบงก์ชาติที่เนมหัวไว้
ครับ เออ ครับ
5-6 คนหรือไม่ต่ำกว่าเท่านี้เนี่ยก็ตั้งเป็นองค์ประกอบมาเพื่อจะมีการกำหนดเงื่อนไข
อืม อ่าฮะ ครับ อืม ครับ
คุณสมบัติ
อืม
ระยะเวลา
อ่าฮะ
ประเภทสินเชื่อที่จะให้การขยายระยะเวลาการต่ออายุนู่นนี่ไปอะไรแบบเนี้ยนะครับ
ครับ เออ
คือผมคิดว่า
ให้เป็นอำนาจครมก็ได้ไม่ต้องไปกลับเข้าไปสภาก็ได้
ของ เรา ครับ แล้วก็เข้าไปทีหนึ่ง
ครับ
ใช่
นะครับ
อันนี้ประเด็นคือว่าไอ้ตรงนั้นอาจารย์มันก็จะไปสองขยัก
อืม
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 ก็คืออาจจะต้องไปปรับอีกรอบ
ครับ
อืม
คงต้องเสียเวลาแบบนั้น
สิ่งที่มันจะ ทำได้ดีที่สุดคือไหนๆก็จะออกเป็นพรกตัวใหม่เนี่ย
อืม
ครับ
ทำยังไงที่จะ hearing ให้ได้ประเด็นที่
ครอบคลุม
มันปล่อยได้
อืม
อืม
ซึ่งจริงๆบางอย่างมันอาจจะไม่ใช่เป็นประเด็นที่ทาง SME เขาทำไม่ได้นะแต่มันเป็นบางอย่างที่แบงก์เขาก็ไม่กล้าท
ครับ
ครับ
เออ
ำเช่นการปล่อยแล้วมันเป็นหนี้ NPL เนี่ย
ครับเออ
อืม
อันเนี้ยมันจะต้องให้เขา safety ตัวเองยังไง
อืม
เพราะว่าแบงก์ต่างๆเขาก็กลัวกระทบกับราคาหุ้นเขาไปกระทบกับการสำรองหนี้ของเขาอาจารย์
ครับ ใช่ใช่
ครับ
ไหนๆจะช่วยแล้วมันต้องใช้ท่าพิสดาร
อืม
<chuckles> จริง
ครับ
ใช้กล้าที่ออกหลักเกณฑ์ที่มันเขาเรียกช่วยทั้งลูกหนี้และช่วยทั้งเจ้าหนี้
อ่าฮะ ใช่ ครับ
ครับ
คือในเมื่อรัฐบาลเนี่ยกล้าที่จะใช้ประกาศเรื่องของสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงเพื่อคุ้มครองเจ้าหน้าที่รัฐในเรื่องของการดูแลความสงบเรียบร้อยทำไมคุณไม่ใช้เงื่อนไขเดียวกันเนี่ยออกเป็นประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทางการเงินแล้วก็คุ้มครองผู้บริหารสถาบันการเงินในการที่จะอนุมัติวงเงินเพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจผมไม่เห็นรัฐบาลกล้าใช้นะคือใช้ในเชิงของความมั่นคงอย่างเดียวนะ
ใช่ อืม ครับ อืม
ในมิติเศรษฐกิจเนี่ยไม่เห็นใช้อ่ะ
ครับ
ผมว่าในตอนนี้มันน่าจะต้องใช้
แล้ว 380,000 ล้านที่เหลือเนี่ยความจริงเนี่ยถ้าจะออกเนี่ยคุณให้กับแบงก์รัฐอย่างเดียวก็ยังได้นะจ๊ะ
ครับ
อืม
เออ
อืม
ครับ
อย่างเงี้ยก็จะได้สบายใจว่าเฮ้ยออกพรก.ขึ้นมาแล้วก็
อืม
ใช้ผ่านแบงก์รัฐอย่างเดียว
เฉพาะแบงก์รัฐ ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ผ่อนปลนไม่ต้องเอาไปนับรวม
อืม
แยกกอง
ครับ
ไม่ต้องตั้งสำรองไม่ต้องวัดเป็นผลงานหรือยังไงเนี่ยมันเขียน
เออ
อืม
ได้
ครับอืม
นะครับอันนี้อาจจะใช้กลไกผ่านแบงก์รัฐอย่างเดียวก็เอาอยู่
อ่าฮะ
กรุงไทยตอนนี้ถือว่าไม่ใช่รัฐแล้วเขาเป็น
ครับยังอยู่ระหว่างตีความอยู่ครับ
เอาแล้วเขาเป็นลูกผสม
อืม
เขาเป็นลูกครึ่ง
<laughs> ครับ
ก็เอาเฉพาะที่เหลือก็ได้เนี่ยออมสิน
เออ ครับ
นะครับ
เออ
ธกส
ครับ
ครับ
SME Bank
อ่าฮะ
บสยมาค้ำ
ครับ
เอาเนี่ยสี่พี่น้องนี่ก็พอแล้ว
ครับ
แล้วก็มี Exim Bank เนี่ยไอ้14 วงเงินที่ผมฉายภาพไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมันก็กระจุกอยู่ใน3-4สถาบันการเงินเนี่ยนะฮะ
ใช่
เออครับ
แต่ถ้ามันไม่แยกนะ อาจารย์และพี่บวยคือมันอยู่ในเกณฑ์เดิมต้องตั้งสำรองหนี้
ครับ อืม
ต้องวัดโอ้โหหลายอย่างเรื่องโอ้เกณฑ์ BIS ratio อะไรเขาเนี่ย
อืม
อ่าฮะครับ
ไอเนี่ยมันทำให้เขาไม่กล้าปล่อยจริง
เออ
เขากลัว
ครับ
NPL ก็พูดตรงๆเพราะว่าอย่าลืมว่า
อืม
กองนี้ไอ้ครีมเนี่ย
ครับ
ครีมแข็งๆเนี่ยมัน120,000 ล้านมันหมดไปแล้ว
อืม ครับ
มันอยู่ดีมีสุขอยู่กับแบงก์พาณิชย์ไปหมดแล้ว
อ่าฮะใช่ใช่
ที่เหลือถ้าจะช่วยกระตุ้น หลอบนี้เนี่ยก็ต้องกล้าทำกล้าตัดสินใจ
อืม อืมครับเออ
ไม่ใช่ มาแบบขยาย extra cash หมื่นล้าน นะครับ
มันจะเอา
มาขยายท่องเที่ยวอีก
ของเก่ามาเล่าใหม่
5,000 เงี้ยมันจุ๋มจิ๋มอะ
อืม
มีแต่ของเก่าๆไงเอามาเล่าใหม่
วงเงินมันจุ๋มจิ๋ม
ครับ
นะอาจารย์ เพราะว่า
ครับ
แบงก์ชาติเนี่ยเขาออกพรก.เขาไม่ได้ใช้เงินของรัฐอยู่แล้ว
ใช่ใช่
อ่า อ่าฮะ
ก็ ลงมาเลยแล้วก็อาจจะผ่อนเกณฑ์เขาสักนิดหนึ่ง
อืม
ครับ
นะครับไปขึงตึงเลยบอกห้ามเป็น NPL
อืม
นะวันนั้นวันนี้ห้ามนู่นโอ้โหอะไรห้าม
อืม
โอกาสที่จะคนตัวเล็กจะช่วยได้มันจะน้อย
อืม
ครับใช่ใช่
ต้องอาจเป็นหลักแสนนะครับไม่ใช่หลักพันหลักหมื่น
เออ ครับอืม อ่าฮะครับและอย่างวันเนี้ยที่ฮอตกันในบนออนไลน์ใน feed ออนไลน์ก็คือกรณีของแบงก์ออมสินใช่ไหมอาจารย์สุรชัยเลี้ยวเข้ามาเรื่องนี้เลยไหมฮะ
อ๋อครับ
อ๋อสินเชื่อ
GSB Society เนี่ยเออไอ้มีที่มีเงินอ่ะ
SME มีเงินมีที่มี
เออ
เออ
ที่มีเงิน
มีที่มีเงิน
มีที่มีเงินอืม
เออทำตัวเหมือนคล้ายโรงรับจำนำเข้าไปทุกทีอ่ะ
ครับ
เออ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นธนาคารหรือโรงจำนำเออผมก็ไม่เข้าใจ
อ้าวเขายุคใหม่เขาถือว่าเป็น social bank ไงก็ถือว่าเป็น
อ่า
อืม
เออ
แบงค์เพื่อสังคม
ครับไปแข่งกับโรงจำนำซะงั้น
จริงๆอันนี้เขาออกมาก็คือเอามาช่วยคนที่ติดขายฝาก
นะฮะ ครับอืม
แล้วก็ทำแบบเหมือนขายฝากเลย
ครับ
หมื่นล้านแล้วก็
อืม ครับ
รู้สึกว่าพึบพับพึบพับก็วันก่อนเขากัน3,000
อืม
ล้านไปให้ท่องเที่ยวนะ
อ่าฮะครับ
แยกกลุ่มไปอยู่ที่กลุ่มสำหรับ คนทำธุรกิจท่องเที่ยว
เออ
เข้าใจว่าที่เปิดมาเนี่ยโอเพ่นเนี่ยทั่วไป
ครับอืม
นะครับ